โรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ภายใต้การนำของนายวุฒิศักดิ์ชาวนา ผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม นางสุภาพร สุริยสุขประเสริฐ รองผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม นวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ชื่อผลงาน กิจกรรมกลุ่มความสนใจส่งเสริมทักษะงานอาชีพ ความสำคัญของนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ได้ทรงพระราชทานพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาเพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน ให้ผู้เกี่ยวข้องได้น้อมนำไปปฏิบัติให้บังเกิดผล ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบาย ให้หน่วยงานทางการศึกษาในสังกัดได้นำไปเป็นหลักในการขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติให้ประสบผลสำเร็จ โรงเรียนพรหมเทพพิทยาคมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงได้จัดให้มีกิจกรรมการบูรณาการ เพื่อจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาตามความสนใจของผู้เรียน เป็นการสนองพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่สิบ ด้านการศึกษาเพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน ได้น้อมนำไปปฏิบัติให้บังเกิดผล ตามแนวพระบรมราโชบาย ด้านการมีงานทำ มีอาชีพ วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาสู่การปฏิบัติในโรงเรียน สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนค้นพบความถนัดของตนเอง และมีพื้นฐานที่ดีต่อการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพในอนาคต เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนทุกคนได้เลือกเรียนและฝึกปฏิบัติกิจกรรมบูรณาการความรู้ตามความสนใจ ภาคเรียนละหนึ่งชมรม เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนทุกคนได้เลือกเรียนและฝึกปฏิบัติกิจกรรมบูรณาการความรู้ตามความสนใจของตนเอง ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นวางแผน แพลน มีการดำเนินการดังนี้ สำรวจความคิดเห็นของนักเรียน วิเคราะห์ข้อมูล นำประชุมพิจารณาจัดหลักสูตรสถานศึกษา และจัดกลุ่มเรียน กำหนดกิจกรรม ชมรม ชุมนุม ที่จะดำเนินการ จำนวน สิบ กลุ่ม พร้อมจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน ในแต่ละกิจกรรม และแผนการจัดกิจกรรมได้แก่ ชมรมกรีฑาพรหมเทพ ชมรมเถ้าแก่น้อย ชมรมอาหารและงานประดิษฐ์ ชมรม เอ แมท ชมรมอุตสาหกรรม ชมรมของเล่นเชิงวิทยาศาสตร์ ชมรมช่างตัดผม ชมรมการต่อคำคม ชมรมคอมพิวเตอร์ ชมรมตัดเย็บเสื้อผ้าและของใช้ด้วยจักรเย็บผ้าไฟฟ้า ขั้นดำเนินการ ครูที่ปรึกษาจัดกิจกรรมตามปฏิทิน และแผนการจัดกิจกรรมของแต่ละกิจกรรม โดยนักเรียนได้เข้ากลุ่มเรียนที่เลือกในช่วงเวลากิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ในภาคบ่ายของวันพฤหัสบดี ขั้นประเมินผล ครูที่ปรึกษาประจำกิจกรรม ประเมินผลการจัดกิจกรรมตามแผนการจัดกิจกรรม พบว่านักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมด้วยความกระตือรือร้นอย่างมีความสุข มีผลงานจากการปฏิบัติกิจกรรม ผลการประเมิน ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดกิจกรรมอยู่ในระดับมากที่สุด ขั้นปรับปรุงนำไปใช้ ประชุมสรุปผลการดำเนินโครงการ กิจกรรม วิเคราะห์ข้อมูล นำข้อเสนอแนะไปพัฒนา ทบทวน และปรับการจัดกิจกรรมตามกลุ่มสนใจให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และความคิดเห็นของนักเรียน ผลการดำเนินงาน ประโยชน์ที่ได้รับ ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะตามความสนใจ ได้ค้นพบความถนัดและมีพื้นฐานด้านอาชีพ ครูได้พัฒนาแนวทางในการจัดกิจกรรมบูรณาการ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ตามแนวพระบรมราโชบาย และการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะตามความสนใจของนักเรียน โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาเชิงบูรณาการที่ส่งเสริมความสามารถของนักเรียน ตามความถนัดและความสนใจ และปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แหล่งสร้างคนดีให้บ้านเมือง นักเรียนนำความรู้และทักษะการทำงานที่ได้จากการเรียนรู้กิจกรรมตามความสนใจ ไปขยายผลสู่ครอบครัวและชุมชนของตนเอง ช่วยเหลืองานของครอบครัว ลดภาระค่าใช้จ่าย เพิ่มรายได้ พึ่งพาตนเองได้อย่างมีคุณภาพและปลอดภัย นักเรียนมีความประพฤติเรียบร้อย ชุมชนให้การยอมรับ และมีความเชื่อมั่นต่อโรงเรียนในการจัดการศึกษา เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน สังคมมีความสงบเรียบร้อย ประโยชน์ที่ได้รับจากการนำนวัตกรรมไปใช้ นักเรียนได้รับการหล่อหลอม ปลูกฝัง ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้พัฒนาทักษะตามความสนใจ ขณะเรียนรู้และฝึกปฏิบัติที่เชื่อมโยงกับวิถีดำเนินชีวิตประจำวัน มีทักษะทางวิชาการและพื้นฐานอาชีพด้านต่างๆ สามารถพัฒนาต่อยอดสู่ความเป็นเลิศได้ เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาต่อในระดับสูง และการประกอบอาชีพในอนาคต ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง การวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นขั้นตอน มีและใช้วงจรพัฒนาคุณภาพของเดมมิง Plan Do Check Act กำกับการปฏิบัติ สอง การนิเทศติดตามการดำเนินงานด้วยกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี อยู่เสมอ สาม การจัดกิจกรรมถอดบทเรียนหลังจากปฏิบัติกิจกรรม ทำให้ได้รับทราบ องค์ความรู้ วิธีดำเนินการ และบทเรียนที่ได้รับ สี่ การมีเครือข่ายความร่วมมือสนับสนุน ได้แก่ แหล่งเรียนรู้ในชุมชน วิทยากรท้องถิ่น หน่วยงานและประเพณีประจำท้องถิ่น เพื่อสร้างประสบการณ์ให้กับนักเรียน และได้นำมาประยุกต์ใช้ บทเรียนที่ได้รับ หนึ่ง นักเรียนให้ความร่วมมือกระตือรือร้นในการเรียนและฝึกปฏิบัติกิจกรรมตามความสนใจที่ตนเองเลือก การสำรวจข้อมูลและรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะของนักเรียนในการจัดหลักสูตรจึงมีความสำคัญ สอง ครูที่ปรึกษาในการจัดกิจกรรม ต้องวางแผน เตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมล่วงหน้า ทั้งด้านลำดับขั้นตอน วิธีการ วัสดุอุปกรณ์ เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาในการทำกิจกรรมอย่างเต็มที่ สาม การใช้วิทยากรนอกและแหล่งเรียนรู้ภายนอก นักเรียนให้ความสนใจในการร่วมกิจกรรม และเป็นผลดีต่อประสิทธิภาพการเรียนรู้ ควรขยายเครือข่ายความร่วมมือเพิ่มมากขึ้น สี่ การปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง การเผยแพร่ หนึ่ง การนำเสนอผลงาน Best Practice ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ สอง การนำเสนอผลงาน Best Practice การน้อมนำพระราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สาม การเผยแพร่ให้แก่โรงเรียนในสหวิทยาเขต ห้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ สี่ การสร้างเครือข่ายทางด้านกีฬากับโรงเรียนในเขตบริการตำบลพรหมเทพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ห้า การเผยแพร่ผ่านเพจประชาสัมพันธ์ โรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม ทางเฟซบุ๊ก หก การเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ หนึ่ง รางวัลชนะเลิศระดับยอดเยี่ยม นวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภท การน้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ สอง การนำนักเรียนเข้าร่วมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลการแข่งขันสรุปเป็นภาพรวม รางวัลเหรียญทอง สิบ รายการ รางวัลเหรียญเงิน ห้า รายการ รางวัลเหรียญทองแดง ห้า รายการ และเข้าร่วม สอง รายการ สาม การนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาและกรีฑาจนได้รับรางวัลในระดับจังหวัด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และระดับประเทศ เด็กหญิงภาวิตาภูลมุล นักกีฬาวิ่งข้ามรั้ว เข้าแข่งขันรายการต่อไปนี้ หนึ่ง ลำดับที่หนึ่ง วิ่งข้ามรั้ว หนึ่งร้อย เมตร การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสาม มุกดาหารเกม ในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬาโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี ลำดับที่ สาม วิ่งข้ามรั้ว หนึ่งร้อย เมตร การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระบี่เกมส์ สองพันยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดกระบี่